นำหม้อหรือกระทะตั้งเตาเปิดไฟ เติมเป็นเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ลงเป็นใบเตยลงไปนะครับ เราจะต้มข้าวกันก่อน ได้แล้วก็นำข้าวลงไปต้ม ต้มข้าวให้พอแตกเม็ด แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อย่าต้มข้าวให้เละจนเกินไป ให้ข้าวยังเรียงเม็ดอยู่นะครับ เราก็มาหั่นปลาหมึกแห้งให้เป็นชิ้น อย่าให้ชิ้นใหญ่จนเกินไป พอเรานำไปต้มปลาหมึกจะพองตัวขึ้นมาอีกนะครับ เอาชิ้นประมาณนี้นะฮะ ได้แล้วเราก็จะมาโขกสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย โขกให้มีความละเอียดนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เราก็นำมาหมักหมู แล้วก็แบ่งเหลือไว้ใส่น้ำต้มด้วยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือครึ่งช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย1ช้อนชา สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ หมู300 กรัมนะครับ แล้วก็นวดให้มีความเหนียว กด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 นะครับ พอได้แล้วก็นำเข้าตู้เย็นพักไว้ก่อน นำหม้อหรือกระทะตั้งเตาเติมน้ำ 2,500 ml แล้วลงสามเกลือที่เราเหลือไว้นะครับ ปรุงรสชาติด้วยซุปก้อน 1 ก้อน น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรส 1-2 ช้อนโต๊ะ ลงเป็นขิงแผ่น 4-5 แผ่น ตามด้วยใบเตย 1-2 ใบ กุ้งแห้งครึ่งถ้วย แล้วก็จะเป็นปลาหมึกแห้ง 5-6 ตัวนะครับ อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง 5 ช้อนโต๊ะ เราจะให้รสชาติของกุ้งแห้งและปลาหมึกนำนะครับสำหรับน้ำซุปของเรารวมถึงกลิ่นด้วยนะครับ เราจะต้มอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาที ระหว่างนี้ก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆด้วยนะครับ พอได้แล้วเราก็นำหมูที่หมักไว้มาบีบลงไป ลูกเล็กลูกใหญ่จัดไปตามชอบ แล้วต้มต่ออีก 7-10 นาที ระหว่างนี้ก็คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ นี่นะครับน้ำซุปใสๆเลย ผมทำให้ชม1ชามก่อนนะฮะ ตักข้าวที่ต้มไว้ลงชาม ตักหมูลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งและปลาหมึก ได้แล้วตักเป็นน้ำซุปลงไป น้ำซุปของเราก็จะสีเข้มๆนิดนึงนะครับ เป็นสีของกุ้งแห้งที่ออกมานะฮะ รวมถึงปลาหมึก กลิ่นนี่หอมมากๆ เติมเป็นกระเทียมเจียว โรยพริกไทยป่นลงไปซ้ำนิดนึง ลงเป็นผักชีต้นหอมขึ้นช่ายได้ตามชอบนะครับ เชฟชาติรับประกันความอร่อยครับเมนูนี้ สีน้ำซุปสวยๆหอมๆ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ ก็ฝากลองนำไปทำทานดูนะครับ EP นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ